สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ManZerDaily นะครับในเกม Ragnarok M เหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นวันที่2นะครับที่จะมี quest กิจกรรมนะครับยังไงก็ อย่าลืมทำกันนะครับเดี๋ยวมาลองเดินดูกันหน่อยนะครับว่า วันนี้จะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ มารับกับ NPC ตัวนี้นะครับกลางพอนนะครับ ตรงน้ำพุนะครับ ก็วันนี้เป็นโนวิดเนาะเมื่อวานเป็นซอสแมน วันนี้ให้เราทำอะไรเนี่ย นะครับ อันนี้ลูกศิษย์เราเหรอ ยังเป็นโนวิดอยู่เลยอ่ะไม่เจอกันตั้งนานนะครับ ใครคิดถึง นะครับให้เราไปทำอะไรอีก อันนี้ hunter เหรอ นึกว่าโนวิด โนวิดไม่ใช่เหรอวะ ถ่ายรูปอีก ถ่ายอะไรเนี่ย มาให้ถ่ายอะไรวะเนี่ย อ๋อไปถ่ายกับ ตรงไหนอะเดี๋ยว อ๋อตรงนี้เหรอ ถ่ายมาเลยเนี่ย อะไรคือบีโบ อ๋อไอ้นี่เด็กน้อย นะครับ ก็ถ่ายรูปมันนะครับ ให้ทำอะไร เดินไปก็เดินมานะครับเมื่อวานเป็นเรื่องความรักนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ ลูกศิษย์นะครับ ตอนไหนไม่รู้ ไอเด็กนี่ เดินเลยเดินเลย เป็นเรื่องของเด็กๆนะครับรอบนี้ อ้าวใช่ปะ ใช่ไว้ก่อนนะครับ ใช่ปะใช่ไปก่อนอ้าวผิดว่ะเอาใหม่นะครับ ผู้ชายผมไม่ใช่สีเดิม ไม่ใช่สีดำ ใครวะคีย์แบ็ก ใช่ไปมั่วไปเรื่อย นั่นไง50 50ยังอุตส่าห์ผิดอ่ะ ตอบถูกผิดผิด อ๋อเราเป็นไอดอลไอเด็กนั่น ก็ ไปไปไป เอาแล้วไงไปช่วยเด็กครับพี่น้อง ไปไหนเนี่ย เซาเกตครับที่เดิม ติดจรวดไปเลยนะครับ หมีออกมา หวดแม่ง โอ้โห พวก quest กิจกรรมนี้ต้องตีธรรมดานะ skill ไม่ได้ หมีน้อย มาชุมนุมอะไรกันเต็มเลยตรงนี้เดินทำ quest เหมือนกันนะครับจอใครจอมัน <laughs> ช่วยเด็กช่วยเด็ก นะครับช่วยเด็กปุ๊บ มาอีกตัวหมี ไอ้ มีไอ้โนวิดลูกศิษย์เรานะครับ มาช่วย ไอ้บีโบ ไปครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของการช่วยเด็กนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะจบ quest เพียงเท่านี้นะครับทีนี้วันนี้ได้อะไรบ้างนะครับมาดูหน่อย ก็ได้กล่อง โง่ๆมากล่องหนึ่งนะครับกล่อง โง่เปิดไปปุ๊บ โอ้โหได้ข้าวปั้นมา100 อันนะครับ ก็จะได้เจ้า ตั๋วแมวมานะครับโง่ๆนะครับแต่ว่ามีประโยชน์นะคือ เนี่ยของที่เราเห็นพวกนี้มันจำกัดการแลกให้มาต่อวันเห็นไหมอย่างอันนี้ได้แลกได้60ชิ้นนะ เหรียญเขียวนะครับได้5ชิ้นนะครับเม็ดม่วงนะครับได้3ชิ้นเองนะครับ แล้วก็รูนนะครับได้15ชิ้นนะครับแล้วก็พวกเนี้ย ทุกชิ้นเลยนะครับถ้า เราทำ quest ทำกิจกรรมครบทุกอันเราสามารถแลกได้ครบหมดนี่เลยนะครับอย่าลืมทำกันนะก็คือจะมี quest ตั้งแต่เมื่อวานครับจนถึง อีกกี่วันวะ5วันปะ5วันนะครับ ก็จะ ได้วันละ5แล้วก็เป็น25ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตอนเที่ยงนะครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึง วันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะแต่เมื่อวานจนถึงนับไปอีก20วันอ่ะจะได้ทุกวันนะครับวันละ20นะครับก็เป็น400อันนะเป็น425อันแล้วนะ จากนั้นนะครับก็วันที่22ถึง29นะก็ทำ quest board ให้ครบนะครับ10 quest นะครับทุกวันนะครับก็จะได้เพิ่มอีกวันละ20นะครับ7วันก็จะได้140อันนะครับก็รวมเป็น565อันนะทีนี้ก็จะแลกของในตู้เนี่ยได้ครบเลยนะครับก็ควรจะทำครบทุกวันเนาะก็อย่าพลาดกันนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมา ทำ quest พวกนี้อีกนะครับเดิน quest นี่แหละก็ทำทุกวันนะครับก็เป็นการย้ำเตือนตัวเองด้วยแล้วก็ ย้ำเตือนเพื่อนๆนะครับเผื่อวันไหนลืมทำก็จะพลาดไปนะครับผมก็ วันนี้ยังไงนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ ก็พบกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ